ศรัทธานะคะ รักและผูกพันกับพ่อเสริฐเป็นทางการเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นทางการเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามตัวเลขแนวทางของ
เอาลาวพัฒนาก่อน
หวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ 21 เนาะ
21
ค่ะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 ค่ะ
หรือใครจะไปฮานอยก็น่าจะทันอยู่มั้ง
มีการขึ้นแล้วใกล้พวก
อือหือ
มันใกล้เกิน
ยิ่งใกล้ยิ่งชัด
ใกล้ยิ่งชัด ยิ่งขยับก็ยิ่ง
อันนี้ลาวสตาร์มื้อนี้นะนี่ฮานอยมื้อนี้ฮานอยวันนี้ลาวสตาร์เราพาลาวพัฒนาอยู่ไหนครับลาวพัฒนา
ถึงไหมขวางไหม
เห็นไม่ขวางหรอก อันนี้ดูหน้าพ่อเสริฐก่อนเรายังไม่
อันนี้ฮานอยมัดรวมฮานอยมัด
อันนี้ลาวสตาร์นี่ลาวพัฒนา
อันนี้ลาวพัฒนาอันนี้ลาวพัฒนาอยู่นี่ที่เด็ดอยู่นี่
ค่ะ
ที่เด็ดอยู่นี่
ลาวพัฒนาวันที่
ลาวพัฒนามีทีเด็ดด้วยนะคะ
วันที่ 21 วันพุธค่ะ คุณผู้ชม
วันพุธที่ 21 ค่ะ พี่น้องคะ
วิ่งเด่น8รอง3กัน7ถ้า FC ต้องการเด็ดเด็ดพ่อเสริฐจัดให้เลยว่าลาวพัฒนาพ่อเสริฐฟันธงให้ที่บน37กับให้37กับ31นะพี่น้องนะ37กับ31สลับแนวทางกับลาวพัฒนาฮัลโหลครับ ครับผม ครับผมกำลังถ่ายทำ YouTube อยู่ครับ
โอ้อยากได้ลาวสตาร์นะรู้นี่ยัง
เดี๋ยวพอเสร็จกำลังถ่ายทำอยู่แป๊บหนึ่งเด้อขอเวลาประมาณจัก10 นาทีเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไลน์มาไลน์มาไลน์มา
โอเคโอเคเดี๋ยวได้จัดการให้ตามพี่น้องลาวพัฒนาวันที่ 21 เดือน 2 ปี 67 วิ่งเด่น 8 รอง 3 กัน 7พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่า 7 กับ3นี่พ่อเสริฐมัก 3 7ได้อพี่น้องนะแต่จะวิ่งรูดพ่อเสริฐเน้นให้วิ่งรูด 7 หางเดียวได้อพี่น้องพ่อเสริฐให้ 7 กับ 1 แต่ว่าพี่น้องรูด 7 มาหางเดียวถ้าทุนหน่อยรูด 7 หางเดียว ให้ไปเบิ้งที่หลักหน่วยหลักหน่วยมี 1 มี 3 มี 7 มี 8พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่า 1 3 7อ่ะพ่อเสริฐว่าหลักหน่วยมาแน่นอนหลักหน่วยมาแน่นอน มันจะวินด้วย 4 กับ 5 แต่พ่อเสริฐคิดว่าหลักหน่วยน่าจะกอดคอกันมาสำหรับมืออื่นนะพี่น้องนะหลักหน่วยน่าจะกอดข้อกันมาชุดสองตัวล่างก็พ่อเสริฐมีความมั่นใจพ่อเสริฐดึงที่ดึง31ไว้ทั้งบนทั้งล่างเพราะว่า มีความมั่นใจว่าเลข31น่าจะแห้งสูงสุด ก็เน้นไปอยู่ที่50กับ31ล่ะพี่น้องล่างกันเลยเพราะพ่อเสริฐมั่นใจว่า3กับ1น่ะน่าจะเห็นสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้ออื่นนี่ถ้าพี่น้องไม่จะประมาทก็คือ1 3 7 8วินด้วย4กับ5เส้นวินก็คือวินไป หรือว่าจะมักจับคู่กับพ่อเสริฐเน้นให้แล้วก็คือ37กับ31เด้อพี่น้องนะสำหรับลาวพัฒนามื้ออื่น สำหรับพี่น้องจากเบิ้งทุกเตรียมชุดกับเบิ้งในนี่ก็มี ตัวที่พ่อเสริฐวงกลมให้ก็มี58 78 33 89 31 7 47แล้วก็37พ่อเสริฐฟันธงที่อยู่ที่37กับ31สลับบน ล่างก็มี50 34 31 21 71 30แล้วก็48 67 1 61 81 01พ่อเสริฐฟันธงไปอยู่ที่31กับ05แล้วก็71นะพี่น้องนะตัวนึงถิ่มบ่ได้เพราะเอาตัวเด่นตัววิ่งรูดนำ น่าจะกอดข้อกันมา สำหรับแนวทางลาวพัฒนามืออื่นนี่ แต่ถามว่าพ่อเสริฐมีความมั่นใจประมาณใด สำหรับตัว37พ่อเสริฐมั่นใจเกิน 30% แต่ว่าภาพรวมแล้ว37นี่มาแห้งได้พี่น้องมืออื่นมาแห้ง เอาจัก 50% ก็ยังได้อยู่37นะถ้าบอกว่า37ก็คือ31พอคือพ่อเสริฐบอกว่าเนี่ยถ้าว่า29ไม่มาถ้า99ไม่มาก็คือมา29คือเมื่อวานนี่พ่อเสริฐบอกว่าสั้นแต่มันก็มา92ก็ไปลาวสตาร์ซะว่านี่
ค่ะ
แล้วก็ลาวพัฒนาก็มา99 55ก็มาแต่ไปอีสานล่างนะพี่น้องเนาะ
อืม
พี่น้อง FC พ่อเสริฐอยู่อีสานล่างก็หลายก็รู้สึกว่าได้ตามๆกันบางคนก็ได้
ไปปลดหนี้
แต่ปลดหนี้ปลดสินก็พ่อเสริฐก็ดีใจนำ
แสดงว่าบ่หลุดจากอันตัวเนี่ย
FC
บ่หลุดจักอันเลย
แม่น
อืม
แล้วหมู่บ้านนี่500 พ่อเสริฐ
มื้อวาน บ่หลุดจักมื้อค่ะ
หมู่บ้าน500พ่อเสริฐก็รู้สึกว่าตามเป้าหมายพ่อเสริฐให้811ออก821แล้วก็801นะพี่น้องสำหรับ 500บ้านนี่
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
3ตัวเกือบแตก
ค่ะ
อือฮึ
เอามื้อนี้ก็
เฉียดค่ะ มื้อนี้จะแตกค่ะมื้อนี้
มื้อนี้500ก็เบิ่ง500 500มื้อนี้ก็ วิ่งเด่น1รอง5กัน8วิ่งยังเป็นวิ่งหลุดยังเป็น1กับ2คือเก่าพี่น้อง วิ่งหลุด1กับ2คือเก่าสำหรับ500มื้อนี้3ตัวมื้อนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะ500เพิ่นถือว่ามื้อนี้500 3ตัวมีสิทธิ์ลุ้น500วันนี้มี3ตัวมีสิทธิ์ลุ้นก็คือพ่อเสริฐมั่นใจว่า เลขตัว11อ่ะน่าจะเด่นที่สุด11กับ51อ่ะพ่อเสริฐมั่นใจว่า11กับ51 5 500มื้อนี้เอาไปเด่นได้ เพราะว่าตามชุดหลักหน่วยก็1 2 8 4วินได้3กับ5พ่อเสริฐมั่นใจว่า1น่ะเห็นหลายกว่าหมู่สำหรับมื้อนี้พี่น้อง FC เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าจะหลายคนถามพ่อเสริฐว่าพ่อเสริฐปกติมาหยังพิเศษมาหยังVIP มาหยังเมื่อวานพ่อเสริฐว่าพิเศษมา1กับ 2 มันก็มาทั้ง2กับ1 นะพี่น้องเนาะ
มาเลย กอดคอกันเลย
มา2กับ1แล้ว5แล้วไอ้ปกติพ่อเสริฐให้อีหยังอ่ะแล้วก็มี1อีกก็ออกที่01แต่รู้สึกว่า VIP จะหลุดมาวัน
VIP หลุดค่ะ
VIP หลุดวันหลุด
มีพิเศษกับไอ้ปกติค่ะ
แมน แมน แต่ว่า FC ท่านไหนอยากได้น้อยตัวก็ทักมาหาพ่อเสริฐส่วนตัวเพราะเฮาจะเบิ่งเป็นภาพรวมเอาแต่ส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าเฮาต้องยอมรับสภาพว่าถ้ามันไม่มามันจะคอมเมนต์ว่ากันไม่ได้พ่อเสริฐบอกว่าซั่นก็คืออาจารย์ก็อยากให้ถือทุกคนนั่นแหละแต่ว่าด้วยบุญบารมีของเราเพิ่นว่าบุญกุศลสร้างของคนเฮามันบ่ท้อผู้เพิ่นรวยเพิ่นก็ได้ก็ดอกผู้จนให้เพิ่นแฮงจังเพิ่นว่าเฮาทุนหน่อยเฮาจะไปฝืน
ค่ะ แม่นอีหลีค่ะ
ค่ะ
อย่าไปฝืนเพิ่นว่าคันเฮาฝืนแล้วมัน
จังอีหลีค่ะ
สิเสีย
<chuckles> จังแล้วอย่าท้อเด้อค่ะตัวนี้
ถ้าหากว่าพ่อเสริฐบอกว่า เมื่อใดพ่อเสริฐมั่นใจเกิน 70% น่ะมีแต่ได้ทุ่มหมดพี่น้อง
จัดเลย
จัดเลยถ้าพ่อเสริฐว่าเกิน 70% น่ะคือทุ่มเลย แต่มันจะมีโอกาสแตก3ตัวได้ ไม่ช้าก็เร็วแน่ถ้าพ่อเสริฐนี่3ตัวนี่แตกแน่นอน
ค่ะ
แตกแน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเดินดีตลอด
ค่ะ
FC อยากได้หน่อยโตก็คอมเมนต์มาว่าพ่อเสริฐขอจักหางสองหางไปลงทุนแน่ถือบ่ถือบ่ว่ากันเนี่ยพ่อเสริฐก็จัดให้
ค่ะ
ส่วนมากพ่อเสริฐจะเรียกตัวซุ่มผู้เฒ่าเด้อเรียกตัวซุ่มผู้เฒ่า
โอ้ย
<chuckles>
โอ้ยบ่ทันเฒ่า
ทีละ 5 ทีละ 10 ค่ะ
<laughs> สิได้เฒ่าไปงานนี้ล่ะ
ผู้เฒ่าวันนี้
พอผู้เฒ่าเขาเจ้าได้พ่อค่าได้ค่าข้าวต้มขนมลูกหลานนั่นแหละ
ค่ะ
พ่อเสริฐจะบ่บอกหลายหาง
เพิ่นหยอดค่ะเพิ่นหยอด
พ่อเสริฐจะบอกหน่อยๆหางลางเที่ยก็ได้ตรงๆเที่ยก็ รุดมั่งมันก็คือมือว่านเนี่ยตั้ง สมรู้ถึงว่าไอ้ลาวสตาร์พ่อเสริฐบอกว่าพ่อเสริฐเน้นให้บนเน้นให้30ครับอย่างล่ะแต่มันไปออก20มันคอม
ค่ะ ค่ะ
มันคอม
020
มันคอม แล้วแต่ว่า92พ่อเสริฐกับกันมันก็เข้า92เนาะ
ค่ะ 92 เต็มๆ บ่ต้องกลับเลยค่ะ
แต่มื้อนี้ ลาวสตาร์ก็จำน่าจะใกล้จะออกแล้วล่ะบ่ทันดอกพี่น้องบ่ทันดอกพี่น้องที่เบิ่งในช่องจินตนากันนะจะลงให้แล้ว
ทันอยู่ดอกค่ะเพราะว่าลงแต่เช้าอยู่ค่ะ
ลงให้แล้ว
ลาวสตาร์
จินตนาลงให้แล้วซอเขียวบ่ทันได้ลงก็
ย้านพี่น้องเบิ่งบ่ทันค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นมื้อหน้ามื้ออื่น
ค่ะก็บ่เป็นหยังดูไว้เป็นแนวทางสำหรับมื้ออื่นก็ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ
ไปบัดที่นี่เขาไป
ก็ให้ฟังคำเว้าพ่อค่ะอธิบาย
มื้อนี้บัดนี้พ่อเสือจะฝากแนวทาง รัฐบาลไทยซึ่งช่อง จินตนา Channel ก็น่าจะลงแล้ว
ค่ะ ลงแล้วค่ะ
ยังซอเขียวพ่อเสือก็จะปล่อยลงไปเลยว่าพอเสือลงให้ FC ว่าประมาณ 3,000 กว่าคนพ่อเสือลงให้เบิดแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
FC ที่เข้ามาใหม่ก็ติดตามผลงานพ่อเสือว่าแนวทางรัฐบาลไทยพ่อเสือจะเน้นตัวใดให้ฟันตัวใด นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยวันที่1เดือนมีนาปี67ภาพรวมมันจะเป็นประมาณนี้แต่พ่อเสริฐมีตัวเน้นให้บ่จักกี่หางอ่ะพี่น้องพ่อเสริฐจะบ่ทันเว้าในคลิปนี้พ่อเสริฐจะไปเว้าในคลิปโค้งสุดท้ายตัวเน้นแต่ว่าให้พี่น้องจับพิรุธว่าตัวใดมันมีพิรุธตัวใดมีตามนี้ให้พี่น้องเบิ่งเอาภาพรวมเด่น0รอง5กัน6วิ่งรูด0กับ6พ่อเสริฐว่า0กับ6เจ็ดจะไหนก็เห็น บางที่กอดข้อกันมาฟังคำบอกพ่อเสริฐดีบางทีกอดคอกันมา สลับชุดตัววิ่งรูดหรือหลักหน่วยบวกวินหน่วยบวกวินหน่วยกับ5 6 9 3วินด้วย0กับ7เลข3ตัวมีโอกาสมีได้แต่3ตัวแตก
ค่ะ
มีโอกาส3ตัวแตก
มันจะเกาะกันเอง
จังหวะที่แล้วกับ 3ตัวแตกกันบ่
แม่นค่ะ
งวดที่แล้ว3ตัวแตก จุดวินประมาทบ่ได้เลขพ่อเสริฐ
ค่ะ
นะเพราะก็มีตามนี้ตัวที่มีตามนี้ตัวไหนพ่อเสริฐชี้แน่แน่มันก็จะมี3 7 6 8 6 6แล้วก็6 5ในชุดบน ชุดล่างก็มี52 60 33 72 07อันนี้คือชุดล่างที่พ่อเสริฐวงกลมไว้ท่าแต่ ให้เบิ่งตำหนิว่าพ่อเสริฐตำหนิมีหยังตำหนิให้พี่น้อง FC ตาดีๆว่าตำหนิอยู่ไสตัวที่ว่าจะเอาไปลงทุนได้
ค่ะ
ตำหนิมันอยู่ไสให้เบิ่งแล้วชุด3ตัวก็งวดนี้คือ
วงกลมเด้อค่ะพี่น้อง
งวดนี้3ตัวคือยังเลขสวยอยู่700 366 369 506 3 537 633 286แล้วก็
052
052ทั้งว่าเกี่ยวใดมันมีตำหนิเท่านั้นพอถือว่ามีแต่มีตำหนิให้เบิ่งเอา
ตรงไหนวงกลมมันแล้วคือ
ตัวใดมีตำหนิให้พี่น้อง FC ใส่ไว้พิบปฏิภาณว่าพ่อเสริฐมีตำหนิตัวใดให้ที่นี่พ่อเสริฐก็จะบ่ทันได้เว้าลงแบบชัดแจ้งปานใดแต่มันก็มีตำหนิให้เบิ่งอยู่ว่ามีพิรุธให้เบิ่งอยู่ว่า
หนักๆก็หมู่เห็น52
แล้วบัดนี้มันมี FC มี FC รอพ่อเสริฐอยู่ว่าโค้งไทยพ่อเสริฐตัดตัวใดออก
ค่ะ
มี FC คอมเมนต์เข้ามาอยู่
แม่นค่ะยังมีโค้งสุดท้าย
พ่อเสริฐตัดตัวใดออก
ค่ะ
ถ้าตัดตัวใดออกคือออกตัวนั้น
ค่ะ
อันนี้บอกให้เป็นอันวิทยาทานไว้ว่า ตามแนวทางพ่อเสริฐถ้าตัดตัวใดออกตัวนั้นทางช่องใหญ่เขาเจ้าก็น่าจะรู้ดี
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พ่อเสริฐบ่ทันตัดตัวใดดอก ให้เป็นภาพรวมไปก่อนโอ้พ่อเสริฐเลขขึ้นหลายแท้ให้เป็นแนวทางไปก่อนให้คุณเผื่อคุณได้จากอาจารย์อื่นมามันตรงกันก็เอาไปจัดนะมาจะมักก็ตรงกับพ่อเสริฐบางที่มันก็ตรงกันบางที่ก็บ่ตรงกัน แต่ว่าตำนี้น่ะมันชัดแจ้งอยู่มันเด่นอยู่ที่เฮ็ดให้เห็นอยู่ตอนนี้พ่อเสริฐก็เห็นอยู่แล้วก็พ่อเสริฐก็จะฝากทางช่องไปส่วนตัวอยู่
ค่ะ
ฝากทางช่องไปส่วนตัวกับว่าท่านได้นั่น
ค่ะ
แล้วก็จะฝาก FC ที่มันเดินทางมาทางไกลก็จะฝากส่วนตัวไปให้
ค่ะ
FC ที่อยู่ใน YouTube เนี่ยจะได้เบิ่งใน YouTube ก็
ค่ะ
รอที่ตามประมาณอีกประมาณมื้อนี้วันที่
20 ค่ะ
20ประมาณที่ 25 25ก็จะชัดแจ้งชัดแจ้งประมาณนึง
25 โค้งสุดท้าย
25ประมาณชัดแจ้งประมาณนึง
ค่ะ
บางที่อาจจะมีเลขถูกธูปภูเขาพันล้านเพราะว่าเลขธูปภูเขาพันธงเพราะว่างวดที่แล้วก็รู้สึกว่าจะนั่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเรื่องเลขธูปเนี่ยปู้น่ะติดตามในทุกแนวทางบ่ว่าจะเป็นลาวบ่ว่าจะเป็นไอ้รัฐบาลไทย
ค่ะ
ติดตามได้เลขธูปปู่เพิ่นรู้สึกว่าจะโอเคอยู่เพราะเพิ่นก็อยากสร้างคือกัน
ค่ะ
เพิ่นอยากสร้าง